วันนี้เป็นวันสัมภาษณ์ผู้ลงสมัครประธานคณะกรรมการสภานักเรียนและผู้ลงสมัครประธานคณะสีในกรณีพิเศษ ตามประกาศจากคณะกรรมการการเลือกตั้งเรื่องการชี้แจงเพิ่มเติมปฏิทินการเลือกตั้ง ลำดับแรกนะครับขอให้น้อง เอ่อ แจ้งว่าลงสมัครอะไรหมายเลขใดและบอกประวัติความเป็นผู้นั้นด้วยครับ
สวัสดีครับ ผมเป็นผู้ลงสมัครประธานคณะสีศิวาลัยหมายเลขสองครับ ส่วนด้านประวัติการเป็นผู้นำผมเคยเป็นหัวหน้าห้องในชั้นป หนึ่ง ครับ และผมได้เป็นรองหัวหน้าหมู่ลูกเสือในชั้นป สี่ ถึงป หก ครับ ส่วนในชั้นมัธยมนะครับ ผมได้เป็นหัวหน้าเวรทำความสะอาดรายวันตั้งแต่ม หนึ่ง ถึงม สาม ครับ ส่วนปัจจุบันในม สี่ ผมเป็นรองหัวหน้าห้องครับ
โอเคครับ อ่าเริ่มกันที่คำถามแรกจากพี่เนาะทำไมเราถึงเลือกที่จะลงสมัครประธานคณะกรรมการประธานคณะสีครับ
เอ่อ ผมได้อยู่ในคณะศรีศิวาลัยตั้งแต่ผมอยู่ม หนึ่ง เลยครับ ตั้งแต่ผมเข้ามา ผมก็ได้เล็งเห็นปัญหาบางส่วนนะครับ ผมคิดว่าผมอยากเข้ามาแก้ปัญหาในส่วนนี้ให้มันดียิ่งขึ้นต่อคณะสีของเราครับ
ครับ น้องมีข้อดีอะไรที่ทำให้คนในสีต้องเลือกน้องครับ
อ่าข้อดีที่ผมเห็นหลักๆของผมเลยคือ ผมสามารถสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมได้ดีครับ ผมคิดว่าการที่ผมสามารถสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมได้ดี ผมสามารถ ประสานงานต่างๆได้ดี แล้วก็วางแผนงานได้ดีครับ
ในฐานะที่น้องเป็นหนึ่งในผู้ลงสมัครนะคะ น้องมีมุมมองความคิดเห็นอย่างไรกับพี่สภาในปีนี้คะ
อืมที่สภาปีนี้นะครับ ผมเห็นว่า บางทีในการทำงานก็อาจจะมีปัญหาติดขัดบางอย่าง มีข้อผิดพลาดบางอย่าง แต่ผมก็ คิดว่าในปีนี้มันเป็นปีใหม่ที่ มีปัญหาโควิดต่างๆนะครับ ผมคิดว่ามันก็เป็นปัญหาใหญ่ส่วนหนึ่งเลยครับ ที่ทำให้เกิดข้อผิดพลาดครับ แต่ผมก็เข้าใจครับ
ในส่วนที่ข้อผิดพลาดที่น้องว่าคืออะไรเหรอคะแล้วต้องได้รับการแก้ไขไหมคะ
ข้อผิดพลาดที่ผมพูดถึงคือเรื่องการกำหนดการเวลาต่างๆครับ ผมคิดว่ามันไม่มีอะไรที่แน่นอนเลยครับ
เอ่อ พี่อยากถามว่าที่เราเล็งเห็นปัญหาภายในคณะสีอันนี้คือปัญหาอะไรครับ
อ่าปัญหาหลักๆที่ผมเห็นเลยคือปัญหาการมาสายครับและปัญหาความสะอาดความเรียบร้อยภายในห้องนี้ครับในคณะสีครับ
แล้วเราคิดว่าเราจะมีวิธีการจัดการปัญหานี้ยังไงครับ
ก็ผมจะทำตามนโยบายที่ผมได้กำหนดไว้ที่นโยบายของผมมีทั้งหมดสี่ข้อครับที่ผมได้กำหนดไว้ครับ
แล้วเราคิดว่าจะสามารถแก้ปัญหานี้ได้จริงๆใช่ไหมครับ
ได้จริงครับ
แล้วถ้าไม่สามารถแก้ได้
ผมก็จะพยายามให้มันได้อย่างถึงที่สุดความสามารถของผมครับ
น้องแล้วแล้วที่คลิปที่บอกว่าแก้ปัญหาการมาสายแล้วก็แก้ปัญหาขยะนะครับเออน้องจะทำอะไรเป็นสิ่งแรกครับ ทำอะไรก่อน
อืมผมจะแก้ปัญหาเรื่องขยะก่อนครับ ผมคิดว่าปัญหาส่วนนี้ก็สามารถแก้ได้ง่ายแล้วก็มีผล มีผลต่อคะแนนคณะสีอย่างมากครับ
น้องคิดว่าอะไรเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการทำงานครับ
ผมคิดว่าการประสานงานครับ เมื่อเราประสานงานได้ดีก็ทำงานออกมาได้ เราสามารถวางแผนงานได้ แล้วก็สามารถกำหนดการต่างๆได้ดีครับ
น้องคิดว่าข้อเสียในการทำงานของน้องมีอะไรบ้างครับ
ข้อเสียของผมนะครับ ผมคิดว่าในบางทีผมก็ใช้อารมณ์ในการทำงานมากเกินไป ส่วนในข้อเสียข้อนี้ผมก็จะปรับปรุงไปเรื่อยๆครับ
แล้วที่น้องบอกว่าน้องใช้อารมณ์ในการทำงานมากไปครับ ตอนนี้อารมณ์ของน้องมันทำให้มีปัญหากับคนในห้องหรือยังครับ ในงานประธานสีที่ทำมาจนถึงตอนนี้
จนถึงตอนนี้ครับผมก็ยังไม่เคยมีปัญหาเรื่องอารมณ์กับในคนในห้องครับ
เวลาน้องท้อหรือรู้สึกหมดไฟน้องมีวิธีเอ่อสร้าง passion ในการทำงานยังไงคะ
อืมในส่วนนี้ผมก็จะขอคำปรึกษากับเพื่อน เพื่อนต่างๆที่ผมเพื่อนที่สนิทกับเพื่อนร่วมทีม แล้วผมก็บางทีก็อาจจะเป็นการหากิจกรรมเพื่อผ่อนคลายครับ ก็อาจจะเป็นการเล่นกีฬาแล้วก็อาจจะเป็นการเล่นเกมครับ
พี่อยากให้น้องอธิบายคำว่าสปิริตของผู้นำหน่อยครับ
สปิริตของผู้นำนะครับ ผมคิดว่าในคำคำนี้เนี่ยก็มันต้องเป็นผู้นำที่อ่ามีความมั่นใจในตัวเอง สามารถทำงานในหน้างานได้ดี แล้วก็สามารถทำงานที่ออกมาได้ให้ได้ดีครับ
แล้วที่น้องพูดมาน้องขาดข้อไหนหรือเปล่าครับ
ผมคิดว่าผมมีทุกข้อครับ
อะไรคือจุดแข็งและจุดอ่อนของน้องคะ
อ่าจุดแข็งก็ตามข้อดีที่ผมได้เคยกล่าวไว้เลยครับ คือผมสามารถสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมได้ดีครับ ส่วนจุดอ่อนก็คือเรื่องที่ผมเอ่ออาจจะใช้อารมณ์ในการทำงานในบางครั้งครับ
น้องคิดยังไงกับคำว่าการเลือกตั้งประธานคณะสีเนี่ยเป็นการเลือกคนจากหน้าตาครับ
อืมผมคิดว่าการเลือกคนการเลือกประธานคณะสีจากหน้าตาเนี่ยผมว่ามันก็อาจจะเป็นปัญหา มันก็เป็นส่วนหนึ่งในการเลือกแต่ผมคิดว่าผมอยากให้คนในคณะสีเลือกผมจากความสามารถของผมจริงๆครับ
น้องคิดว่า mindset หรือว่าทัศนคติของตัวน้องเองค่ะ ส่งผลต่อการทำงานอย่างไรบ้างคะ
อืมผมคิดว่ามันส่งผลในการที่งานออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นในรูปแบบที่ผมต้องการ แล้วก็เป็นในรูปแบบในความสามารถของผมตามความสามารถของผมครับ
อะไรคือตัวกระตุ้นที่ทำให้น้องทำงานออกมาได้ดีที่สุดคะ
ก็เป็นตัวผมเองแล้วก็เพื่อนร่วมทีมครับที่สามารถทำออกมาทำงานออกมาได้ดีครับ
การที่น้องก้าวจากนักเรียนธรรมดามาเป็นประธานคณะสีเนี่ย น้องคิดว่าระหว่างทางน้องได้เรียนรู้อะไรบ้างครับ
อืมผมได้เรียนรู้จากข้อผิดพลาดต่างๆ ในการทำงานอย่างเช่น บางทีเราอาจจะมีปัญหาผิดใจกับเพื่อน แต่เราก็ได้คุยกับเพื่อนแล้วเราได้แก้ปัญหาส่วนนี้อย่างจริงๆจังๆครับทำให้เราสามารถพัฒนาตัวเองได้ดีขึ้นครับ
น้องน้องทราบไหมครับว่าประธานสีคนปัจจุบันคือใครครับของคณะสีน้อง
ทราบครับ
ชื่อว่าอะไรครับ
ชื่อว่านายรวิภาสถึงสุขครับ ชื่อเล่นชื่อติวเตอร์ครับ
น้องจะทำอย่างไรคะถ้าเพื่อนในห้องน้องแตกออกเป็นสองกลุ่มค่ะ
อืมผมก็จะเข้าไปในทั้งสองกลุ่มนั้นเลยครับผมก็จะเข้าว่าทั้งสองจะเข้าไปถามว่าทั้งสองกลุ่มเนี่ยไม่เข้าใจอะไรกันแล้วก็ต้องการอะไรในการปรับเปลี่ยนให้เข้าหากันแล้วก็ผมก็จะเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างสองกลุ่มนี้ครับ
อ่าพี่ขออ่าเพิ่มเสริมจากเอ่อคำถามจากพี่ฝ่ายวิชาการเนาะอยากรู้ว่าเราจะมีวิธีการการแก้ปัญหา เพื่อนที่แตกกันเป็นสองกลุ่มยังไงบ้างครับ
ก็อย่างที่ว่าไปเลยครับผมจะเข้าไปในทั้งสองกลุ่มผมก็จะเข้าไป ถามคนในกลุ่มแต่แต่ละคนว่าเรามีปัญหาอะไรกันแล้วเราก็ต้องคุยกับ คุยกับคนในกลุ่มในแต่ละกลุ่มแล้วก็อาจจะ นำคนทั้งสองกลุ่มมาคุยและเพื่อปรับความเข้าใจกันครับ
แล้วถ้าทั้งสองฝ่ายต่างมีความคิดเป็นของตัวเองแล้วมีความคิดที่แตกต่างกันและเขาไม่ยอมเข้าหากันน้องจะมีการแก้ปัญหายังไงครับ
เอ่อในส่วนนี้ผมก็จะแนะนำให้ทุกคนของทั้งสองกลุ่มเลยว่า คนเราก็มีความคิดแตกต่างกันแต่ว่าเราควรเคารพความคิดที่แตกต่างกันของแต่ละคนครับ
แล้วถ้ามันเกิดการทำให้อ่าห้องภายในห้องของเราไม่มีความสามัคคีอะเราจะมีการแก้ปัญหายังไงครับ
ผมก็จะพยายามแก้ปัญหาส่วนนี้เรื่อยๆครับก็อาจจะหากิจกรรมภายในห้องเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างคนทั้งสองกลุ่มนี้ครับ
ตามความเข้าใจของน้องนะครับน้องคิดว่าตำแหน่งประธานสีเนี่ยต้องรับผิดชอบอะไรบ้างครับ
ก็อาจจะเป็นการรับผิดชอบเรื่องงานต่างๆภายในสภาแล้วก็ภายในคณะสี อาจจะเป็นการทำงานในเบื้องหน้าเพื่อ เพื่อสื่อความสามารถของคนในสภาให้กับ คนที่มาดูงานภายในโรงเรียนได้ครับ
น้องกลัวอะไรมากที่สุดในการได้เป็นประธานสีคะ
เอ่อสิ่งที่ผมกลัวมากที่สุดคือ ถ้าผมทำงานออกมาได้ไม่ดีทุกคนจะผิดหวังในตัวผมครับแต่ผมจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นครับ
โอเคครับสุดท้ายนี้พี่อยากให้เราฝากอะไรถึงเอ่อพี่ๆนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกหน่อยครับ
ก็ขอให้พี่ๆท่านมัธยมศึกษาปีที่หกนะครับอ่าเลือกศิวาลัยเบอร์สองครับ ผมเชื่อมั่นว่าการที่ทุกคนเลือกผมเนี่ยผมจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังผมเชื่อว่านโยบายที่ผมได้ตั้งไว้เป็นประโยชน์ต่อทุกคนครับ ผมเชื่อว่าธงของคณะศรีศิวาลัยจะขึ้นสู่ยอดเสาธงได้แน่นอนครับ
เอ่อแล้วอ่าสุดท้ายนี้ขอให้น้องฝากอะไรถึงนักเรียนชั้นนักเรียนโรงเรียนนครสวรรค์หน่อยครับผม
อ่าผมก็ อย่างที่ว่าเลยครับผมขอฝากให้เลือกพาคณะผมขอให้เลือกผม อ่าผู้ลงสมัครประธานคณะศรีศิวาลัยหมายเลขสองครับผมเชื่อว่าทุกคนจะไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมจะทำงานอย่างเต็มที่แล้วก็สุจริตครับ
ในฐานะที่พี่เป็นประธานคณะศรีศิวาลัยพี่ก็อยากฝากน้องๆผู้ลงสมัครไว้นะว่า พี่เป็นขอเป็นตัวแทนของคนในคณะศรีศิวาลัยทุกคนเลยว่า พี่อยากได้คนที่ดีที่สุดเข้ามาทำงาน และก็อยากให้ทำงานเนี่ยเป็นไปตามเป้าหมายที่น้องวางไว้ พี่อยากเห็นคณะศรีศิวาลัยพัฒนาไปได้ไกลกว่านี้ครับ แค่นี้นะครับ
ครับ